นี่เป็นกล้วยหลากหลายพันธุ์ทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าที่ปลูกไว้ตามคันคูรอบสระน้ำภายในสวนเกษตรผสมผสานโคกหนองนาของนายสุวรรณคงตะไนชาวบ้านตำบลดงใหญ่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามซึ่งสามารถเจริญเติบโตและให้ผลผลิตที่ดีโดยนายสุวรรณได้กล่าวว่าตนได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่นาข้าวบางส่วนจำนวน3ไร่จากที่มีอยู่8ไร่มาทำเกษตรผสมผสานโคกหนองนาและทำการปลูกกล้วยไว้ตามคันคูโดยเน้นปลูกไว้เพื่อให้เป็นพืชพี่เลี้ยงของพืชชนิดอื่นๆปรากฏว่ากล้วยที่ปลูกไว้สามารถเจริญเติบโตออกหน่อออกเครือให้ผลผลิตจำนวนมากสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นไม่ว่าจะเป็นลำต้นใบผลทั้งนำมากินนำไปขายนำไปใช้ประโยชน์ทำเป็นอาหารสัตว์ทำเป็นปุ๋ยสามารถลดรายจ่ายและเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่สร้างรายได้อย่างงามส่วนการปลูกการดูแลกล้วยถือว่าปลูกง่ายดูแลง่ายเนื่องจากเป็นการปลูกตามคันคูร่วมกับพืชชนิดอื่นๆอยู่แล้วดินจึงมีความชุ่มชื้นจากน้ำในสระและตอนรดน้ำใส่ปุ๋ยซึ่งจะเน้นปุ๋ยคอกและก็ปุ๋ยหมักชีวภาพที่ทำขึ้นเองก็ให้ไปพร้อมๆกันกับพืชชนิดอื่นๆในคราวเดียวกันถือว่าดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำครั้งเดียวสามารถได้ประโยชน์ร่วมกันส่งผลให้กล้วยที่ปลูกไว้สามารถเจริญเติบโตให้ผลผลิตที่ดีซึ่งการปลูกกล้วยนี้ถือเป็นการให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับ
ครับ
คือกล้วยนี่ผมสิปลูกสิบ่เน้นผลผลิตอิหยังกับมันเท่าใดดอก
ครับ
กับปลูกเป็นพี่เลี้ยงพืชอย่างอื่นซื่อๆล่ะหลักๆแล้ว
ครับ
แต่ว่าผลพลอยได้ก็ คันมันถอกมาเป็นหน่วยก็คือ ได้
ครับ
เสริมไป
ครับ
ใบตองก็ได้เสริมไป
ครับ
แต่ว่าเป้าหมายเลยก็คือปลูกเป็นพี่เลี้ยงอย่างอื่นปลูก
พืชอื่นๆเพราะว่าปลูกหลายอันหลายแนว
ครับผม ครับผม
ครับครับปรากฏว่ากลายเป็นเฮ็ดเงินหลาย
กลายเป็นเห็นเงินหลายปีหนึ่งก็ได้ 2-3 หมื่นอยู่
<laughs> มีพันธุ์อย่างแน่ครับพันธุ์อย่างแน่เนี่ย
กล้วยก็มีกล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่แหละครับ
ครับ อืมครับ
กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยส้ม
ครับ
กล้วยหอม ครับหลักๆก็มีอยู่3อย่าง
อืม อืม3,000หลาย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 ต้นบันไดครับเนี่ยเดี๋ยว
บ่เคยนับ
บ่เคยนับฮอดร้อยฮอด200-300บ่
ก็ <laughs> สิปรับพุ่นแต่มั้งบ่เคยนับจักเที่ย
โอ้ครับครับพอนอมันออกกับไอ้ขยายต่อบ่คือครับหรือยังไง
ครับขยายต่อครับ
ขยายต่อเรื่อย
มีพี่มีน้องมาขอก็แบ่งไป
อืมครับ ได้ขายหน่วยขายนอบ่ครับเนี่ย
ก็
หลักๆ
นอกับ ที่ผ่านๆมากับปีหนึ่งก็ 4-5 พัน เฉพาะขายนอ
อืม ครับ เดี๋ยวหน่วยมันล่ะครับ
หน่วยก็ เกือบหมื่นอยู่ปีหนึ่ง
กูน่ะ <laughs> แล้วก็ต้นมันก็เอามาเฮ็ดอาหาร
ต้นมันแต่ก่อนนี่
อาหารสัตว์นำบ่
สับเลี้ยงงัว
อ๋อสับเลี้ยงงัว
บางส่วนคันต้นไหนมันสภาพบ่ดีเป็นเน่าเป็นหยังแล้วก็สับเฮ็ดปุ๋ย
ครับสรุปเราบ่ได้ถิ่มจักอัน
บ่ได้ถิ่มจักอัน
ลอยกระทงเอาใบตองไป
ลอยกระทงก็เอาใบตอง
ไปเฮ็ดเป็น <laughs> กระทงได้อีก
เพราะว่าก็มีเคียงสับ เพียงบดเฮ็ดปุ๋ยอยู่แล้วนะก็เลยบ่ถิ่มจักแนว
สรุปแล้วบ่มีหยังได้ถิ่มจักอันกล้วยนี่
บ่ได้ถิ่มจักแนวครับ
ปลูกก็ง่าย
ปลูกก็ง่าย
อ๋อครับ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 ดีบ่ครับปลูกกล้วยน้ำคันคูน้ำคันแท้เนี่ยฮะ
ก็ดีอยู่ครับ ก็ดีเพราะว่ามันประโยชน์มันหลายอย่างนั่นแหละ
ครับครับครับบ่ได้ถิ่มจักอัน
ครับ
ดูแลก็ง่ายเนาะ
ดูแลก็ง่าย
ให้น้ำมันดูบ่ครับคือจังไดแล้วแต่มันสิไปรวด
บ่ได้ให้เลยครับ
โอ้เพราะอ้อมหนองอยู่แล้วเนาะ
คือ เพราะว่า ผมสิปลูกหลายอย่างไว้ร่วมกันนะคันให้น้ำอันนึงให้ปุ๋ยอันนึงแล้วก็คือกินไปนำกันไปเลย
อ๋อก็คือให้ปกตินั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นให้ร่วมกัน
ครับให้ปกติ ให้ร่วมกัน
แต่ที่สำคัญผมว่ามันอยู่อ้อมหนองน้ำเด้น้ำหมองหนองมันก็สิชุ่มชื้นแม่นบ่
ก็ให้ก็ช่วงแล้งอีหลีพุ่นล่ะครับ
ครับก็ถือว่าคุ้มค่าบ่ครับปลูกกล้วยอ้อมหนองอ้อมคันคูเนี่ยฮะ
ก็คุ้มค่าอยู่ครับ